โยโอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับซุยโนะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเว้นใหม่นะครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ ก็เว้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยเนาะ ผมก็ได้ว่างเนาะ ก็เลยมาทำให้ละกันนะครับ เว้นผมไม่รู้ว่าตัวจะสุดยอดหรือเปล่านะ ก็มี birthday เข้าเนาะ เข้าตั้งแต่วันก่อนละ แต่ผมไม่ได้รีวิวเนาะ อ่ะนี่ก็คือกาชาไอ้กาชาตั๋วฟรีนะครับ เซิร์ฟนอกเนาะ เว้นใหม่หมดสิบสี่นะหรือเปล่า เห็นตรงหน้าเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ โอเคไหม <coughs> มาจะกระตุกหน่อยนะ เพราะว่าผมเปิดเกมอื่นไว้นะ โฟต้นไมเดนนะครับ อ่าเว้นนี้ผสมผมไม่ขอไม่ดูอะไรนะ เอ้ยเหมือนผมจะเล่นสบายนะ ถ้าเป็นโฟโต้ไมเดนโก เมดดากอนนั่นเอง ลิขสิทธิ์มั้ง อ่าทำกิจกรรมใหม่สุโกยเดก็ผมขอ ไม่เอ่ยอะไรมากเนาะสำหรับกิจกรรมนะ คือผมมองว่ามันก็น่าเล่นนะ ผมว่ามันน่าเล่นนะ ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่าตัวพิเศษหรอ หรือตัวของ official นะ อ่ะผมขอรับของก่อนนะ มีอะไรแจกอะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกาชาแล้วกันนะ อันดับแรกนะ ผมเพิ่งเข้าเกมเลย ดูจากอันนี้ก็ได้นะ Energy นะ ผมยังไม่ได้รับอะไรเลย ก็อาโอยนะครับอาโอยมิยาเกะนะหรือออยอะเรียสั้น มาสุ่มกันเลย ลิงกุสองดาว ต้องมาแล้วลูก ใหญ่กูผิดหวัง เออเฮียมูนิ ก็เช็ค rate กาชาก่อนเนาะ ก็ สามเปอร์นะครับ ก็ผมจะให้ดูกาชาเติมนะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยากรู้ตัดเท่าไหร่นะครับ จับไปบวกกันให้หมดเลยเนาะ ผมเดานะ สามหมื่นสี่นิดๆหรือไม่แน่ สามหมื่นสามพัน ก็ตัวแรกน่าจะเป็นโนอานะ เอ้ย อีบูดิ เออ อีบู อีบูกิ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นโนอาเนาะ ก็ตัวโนกับตัวอะ ตัวนี้นะ โนเอะ โทวะนั่นเอง ตัดใช้ได้นะ โทวะนะ ใครไม่มีตัวเล่นนะ ก็ผมก็แนะนำเนาะ โทวะเนาะ ใครอยากรู้มันกดยังไง เช็คอย่างนี้กดตรงคอส costume ด้านหลังเนาะ โอเค ผมจะสุ่มเนาะ ก็ให้เพื่อนดูก่อนไปดูเบนนะครับ ผมอาจจะรีวิวแบบอันนี้หน่อยนะ ช้าหน่อยนะ ไม่ได้รีวิวนาน โอ้ ข่าประจำกูทั้งนั้น อันดับแรกไปตัวก่อนเนาะ กาชาปล่อยแม่งมันกูไม่อ่าน ใครอยากรู้กาชารายละเอียดเป็นไง ผมแนะนำว่า เข้าเกมอุ้ย ปาโท สองแสนห้า วัตตาฟัก อะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โห เชดไอ้เหี้ยโคตรได้ไอ้ตัด โอเคทีมจัดโฟตอนไมเดน ครบทีม จัดโฟตอนไมเดนครบทีมเลยนะครับเนาะใครไม่เชื่อก็มาดูได้ซากิอีบูโทวะโนอะตามที่พูดมาสี่ตัวนี้ ถามว่าจัดทีมสอนจัดไงผมไม่สอนจัดในคลิปมีเยอะเอ้ยในช่องมีเยอะเนาะก็ พื้นก็โฟตอนไมเดนเนาะโฟตอนไมเดนเลย ผมใส่โฟตอนไมเดนหมดเลยเนาะนี่เนาะโฟตอนไมเดนพื้นก็ก็อดซิล่านะเนี่ยโฟตอนไมเดนแผ่นก็ โฟตอนไมเดนทีวีนะผมใช้เป็นแผ่นซากินะครับย้ำอีกทีเนาะ เป็นแผ่นซากินั่นเองเนี่ยผมใส่โฟตอนไมเดนครบทีมนะครับโอเค ปาโทสองแสนห้าเลยเหรอเกินป้าอ่ะ special นะครับ โอเคมี quest นะก็น่าจะเป็น quest เหมือนเก่าๆแหละเหมือน เว้นทั่วๆไปอะไรอย่างนี้นะ อ่า interface เปลี่ยนใหม่ครับอ่า เซิร์ฟ global ไม่รู้เอาลงยังนะผมไม่ คือผมไม่ใช่สาย global นะตอนนี้ ก็อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นไฟนะ ไม่สวยนะไม่แนะนำให้แลกย้ำอีกทีว่าไม่แนะนำ Night Sky Glory ซากิ แนะนำนี่เพชรผมแนะนำว่าควรแลก เนาะควรแลก เพราะมันคุ้มนะเห็นอย่างนี้นะเว้นอย่างนี้เพชรนี่คุ้มมาก ก็สิ่งหลักๆควรแลกก็จะเป็นอีโมจิของซากิซากิตัวของซากิเลยนะ Night Sky Glory แล้วก็เป็นตัวอีโมจิของซากิแล้วก็เพชรนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตัวแร่ เนาะหรือใครอยากจะเก็บก็ได้นะถ้าขยันนะผมก็ไม่ได้ว่านะ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะคำนี้อยู่ได้ยาวๆ โอเคมีประมาณนี้นะครับของแรก interface ก็เปลี่ยนใหม่ โหมดเครื่องบินก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นยากแค่นั้นแหละ สำหรับผมมองว่านะ ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าก็สบายหน่อยนะเพราะว่ามันก็คุ้มได้เล่นอะไรใหม่ๆแต่ผู้เล่นใหม่มันจะไม่ไม่คุ้มนะอ่าอีเวนต์นี้เป็นการ์ดแดงนะครับ น่าจะเป็นบิงโกผมไม่รู้นะ อ่า บิงโกแร่ ไม่ใช่บิงโกแร่มันคือเว้นแร่นะครับ ใครขาดแร่ก็ แนะนำว่าลงเว้นนี้ เนาะก็ หลักๆคือไม่สามารถโยนเพลงได้นั่นเองเพื่อนๆจะ ไม่ดิผมต้องบอกว่า มันโยนเพลงได้นะครับแต่การ์ดแดงเอามาเล่นอย่างนี้นะโอเคไหม ก็กดเข้าไปตรงสีชมพูนะครับแล้วก็กดโหมดอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากเล่นเนาะแล้วก็ลงการ์ดแดงไป การ์ดแดงมันเล่นไม่ยากอ่ะผมบอกแค่นี้แต้มน่าจะหนึ่งล้านนะเหมือนเดิมนะ เฮียแม่งเจ็ดแสนอ้าวแปดแสนหรอรถมาหรอ แสดงว่าผู้เล่นน่าจะทำกันยากนะ ก็เลยไม่ถึงนะ ตาก็ผมให้ดูพวก top หนึ่งอะไรแล้วกันนะ ไม่เอาดิ top หนึ่งมันอันนี้เกินนะ เอา top หมื่นแล้วกัน โอเค ตาประมาณนี้สวยดีนะ ตา ก็อันดับพวกนี้ก็น่าจะเป็นการขึ้นคะแนนของอันนี้นะครับ การเก็บแร่นะ ผมว่าน่าจะใช่นะ ตามันก็สวยดีนะครับ เอ้ย สำหรับผมคุ้มสุดในการเล่นเวนนี้ก็คือแผ่นซีดีนะ ใครไม่เชื่อแล้วแต่เด้อ อนาคตก็ผมต้องบอกเลย เอ้ย เดี๋ยวค่อยนะ อ่า เว้นหมดวันที่สิบสี่จริงด้วย เวลาหนึ่งทุ่มนะ ประเทศไทยเนาะ ก็ ผมไม่รู้ว่าอันดับคนอื่นเขาอยู่อันดับอะไรกันบ้างนะ ก็ หนึ่งล้านสาม บูนัสเซย ชื่อมันเนาะ แก๊งดิสคอร์ดอยู่ปะ อ่า ผมได้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะ เปลี่ยนชื่อเนาะ เป็น วี เจ นั่นเอง วี เจ คามิ นั่นเองเนาะ ก็ add มาได้เนาะ โอ เจ ดับเบิลยู ซี ที วาย วาย ดี นะ สามารถ add ผมมาได้นะ ใครอยาก add เนาะ ก็เล่นทุกวันนะครับ ย้ำอีกทีว่าเล่นทุกวันนะ โอเค ผมหวังว่าเพื่อนจะ กระจ่างสำหรับเวนนี้นะครับ เวนมันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็ อยากจะพูดเนาะว่า อ่า ผมทิ้งท้ายเลยถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด sub ให้ด้วยเนาะ ถ้าแบบอยากจะ แชร์แชร์ trick ของผมไปให้คนอื่นดูก็ได้นะ ผมก็ไม่ว่าเนาะ ก็เหตุผลที่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป ดี โอ ดี เจ Serve Global นะ เพราะว่า คือความจริงคือผมจะปล่อยปล่อยเซิร์ฟนั้นก็ได้นะ เพราะว่าผมมองว่ามัน มันแจกอะไรไม่เท่าเซิร์ฟแม่เนาะ ใครที่เล่น Global ก็อย่าดราม่าเนาะ ก็ไม่ได้เลิกเล่นนะครับ ย้ำอีกทีว่าไม่ได้เลิกเล่น แต่แค่ไม่ได้ทำ patch ให้เฉยนะครับ โอเคไหม คือใจจริงผมจะเข้าไปทำ patch ก็ได้นะครับ แต่ผม ผมรอดูจากเพื่อนผมดีกว่า เว้นไหนน่าสนใจนะครับ ผมจะเข้ามารีวิวให้ โอเคไหม คือผมไม่ได้เลิกเล่น Global อะไรนะ แต่ผมแค่ไม่ได้เข้าไป login แค่นั้นแหละ ไอ ดี ก็มีเนาะ อ่า ถ้าสมมุติคอมผมแรงหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ก็หรือถ้าแบบอะไรมาใหม่เนาะ ผมอาจจะ stream ใน YouTube ให้เพื่อนๆเข้ามาเกรียนเนาะ ก็แบบว่าผมก็เล่น ดี โฟร์ ดี เจ เนี่ย คือแบบถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาแบบมาถามนู่นถามนี่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ผมไม่รับประกันนะว่าตอนไหนนะ แต่ถ้ามันไม่ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมก็ live stream เนาะ อาจจะเป็น stream แรกเนาะ ใครอยากมาป่วนอะไรก็ได้นะครับ โอเคไหม บ๊ายบาย